โอ้ยหนักจังวะ อะไร กระดาษอะไรเนี่ย ของย่า ฟ้าคืนนี้แสนเศร้าและเหงานัก เหมือนความรักของเราที่เลือนหาย เคยสัญญาว่าจะรักไม่เสื่อมคลาย แต่กลับกลายทำเหมือนลืมเลือนกัน
โอ๊ย
ใครอะ ใครอะ เฮ้ยอย่ามาหลอกมาหลอกกันเลยนะเดี๋ยวทำบุญไปให้นะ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 โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นบ้าหรือ ข้าเป็นผีไม่ใช่คน เอ้ย ข้าเป็นคนไม่ใช่ผี
คนจริงเหรอ คนจริงด้วย แล้วทำไมนายแต่งตัวแบบเนี้ย เกี่ยวกับคนสมัยก่อนอะ
เจ้าเป็นผู้ใดกัน เหตุใดจึงพูดจาแปลกพิลึกพิลือยิ่งนัก ข้ามีนามว่าออกยาทองคำเอกแห่งกรุงศรีอยุธยา เรือนเจ้าดูแปลกตาข้า ขี้ข้าเจ้าเป็นคนทำขึ้นมาหรือ บอกข้ามา เพลานี้พุทธศักราชที่เท่าไหร่
พศเหรอ ก็2566ไง
พุทธศักราช 2566 หรือ ข้าข้ามเพลามา ข้าต้องรีบกลับไป
อะไรวะเนี่ย ไม่อยู่ดีมีคนบ้าอยู่ในบ้านวะ ข้าวไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อคืน
กระโถนน้ำนี่ข้าดื่มได้หรือไม่
นี่ ฉันจะออกไปกินข้าวอ่ะ ไปไหม ถ้าเราบอกเขาว่าจะพาไปโรงพยาบาลบ้า เขาต้องไม่ยอมไปแน่เลยอ่ะ
ข้ากำลังหิวอยู่พอดิบพอดี เจ้าจะพาข้าไปที่ใดหรือ
เออ ตามมาเถอะนายอย่าถาม เฮ้ยตามมาเร็ว
สิ่งนี้เรียกว่ากระไร
ก๋วยเตี๋ยว
เหตุใดเจ้าจึงเรียกสิ่งนี้แปลกนัก
นายลองชิมดูสิอร่อยนะเนี่ยร้านโปรดฉันเลย
รสชาติดีชอบกล ข้าชอบ
เฮ้ยเดี๋ยว ใช้มือได้ไง อันนี้ ใช้ตะเกียบสิ
ตะเกียบ ตะเกียบหรือ
เออ โอ้ยเดี๋ยว มา ฉันสอน นี่หนีบเอาหนีบเนี่ย อาปาก หนีบเอางี้
เป็นอย่างนี้สินะ ที่เจ้าเรียกว่าก๋วยเตี๋ยว ข้าชอบ
เออ นั่งลงก่อนแล้วกินเร็วจะได้ไปที่อื่นต่อ นั่งลง อีกไม่ไกลก็ถึงโรงพยาบาลแล้วอะจะได้จบสักที เฮ้ยนี่ อย่าอยู่ห่างจากฉันสิ
ทำไมหรือ ข้าเป็นชายชาตรี เหตุใด ข้ามีเรื่องต้องกังวลหรือ
ไม่ใช่แบบนั้นถ้านายหายไปฉันทำไงอะ
อ้าวมิว นี่ไม่ได้เจอกันต้องนานเนี่ย สบายดีไหมจ๊ะ
อืมก็ดี ก็ไม่ได้เจอกันนานจริงแหละเนาะ ตั้งแต่ที่แก แย่งแฟนฉันไป แล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วอะขอตัวนะ
เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหนเหรอ แล้วนี่ จับมือถือแขนกันขนาดนี้นี่ แฟนเธอเหรอ ทำไมถึง แต่งตัวพิลึกจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่แฟนฉัน
นี่เจ้าติข้างั้นหรือ เจ้าต่อว่าข้าพิลึก คนที่พิลึกคือเจ้าต่างหาก แต่งตัวก็พิลึก พูดจาไม่รู้ความ แถมยังขัดตาข้าชอบกล แถมยังถือสัตว์เลี้ยงสีเหลือง ปุกปุยอยู่ในมืออีกต่างหาก
ไอ้บ้านี่เก็บไอ้ผู้ชายมา
คือพอดีเขา แต่งตัวคอสเพย์อะ เนาะใช่ไหม
เหตุใดเจ้าจึงจ้องหน้าข้าเยี่ยงนั้น
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมีนัดทานข้าวกับก๊อฟ เธอก็ชวนแฟนใหม่ของเธอไปด้วยสิ จะได้ไปทำความรู้จักกันมากกว่านี้เพื่อเป็นมิตรที่ดีต่อกันไง
เป็นมิตรงั้นหรือ ย่อมได้ ข้าจะไปกับเจ้า เพื่อสร้างสัมพันธมิตร
ก็ได้ ตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะ ฉันไปล่ะ เหยียบ ไม่ต้องตามมา
ไปรับปากเขาแบบนั้นได้ยังไง
เพื่อสร้างสัมพันธมิตร
ไอ้ วันเลยวะ
ข้าดูเป็นอย่างไรบ้าง น่าเวทนา เหตุใดจึงถูกสาปให้เป็นหินหรือ ทำไมไม่ขานตอบข้า
นี่นาย ถ้านายอยากจะไปพันธมิตรอะไรของนายนั่นน่ะ ไปเปลี่ยนชุดก่อนเลย ฉัน อายสายตาคนอื่นไม่ไหวแล้ว เร็ว ใส่ชุดพ่อได้พอดีเลยฮะ ดูดีนะ แต่ก่อนอื่นเลยอะ นายต้อง พูดให้เหมือนคนปกติก่อนอะแล้วก็ ต้องโกนหนวดด้วย
เจ้าติเรื่องหนวดข้าหรือ เหตุใดจึงติเรื่องหนวดข้า ข้าจะไม่ทำอะไรกับหนวดข้าทั้งนั้น หนวดข้ามีไว้เพื่อแสดงความน่าเกรงขาม ข้าจะไม่ทำอะไรกับหนวดข้าทั้งนั้น
มีคนเดียวก็ได้วะ
ไหนล่ะแฟนหลงยุคของเธออะ
<laughs> นี่ตั้งแต่เลิกกับพี่ไปเนี่ย มิวเพี้ยนไปแล้วเหรอ วันนี้ที่พี่มาเนี่ยนะเพราะว่าที่รักของพี่เนี่ย เขาบอกว่าแฟนใหม่ของมิวเนี่ยแต่งตัวเพี้ยนๆเหมือนคนบ้าเลยว่ะ <laughs> พี่ก็เลยต้องมาดูด้วยตาของตัวเองไง
พี่ก๊อฟ
แล้วจะทำไม ฮะ
ไม่น่ามาเลยวะ ขอตัวนะ
นี่เฟิร์น ไหนคุณบอกว่าแฟนใหม่ของมิวเนี่ยมันแต่งตัวเพี้ยนๆเหมือนคนบ้าไง แล้วดูสภาพมันดิ ดู นี่มันก็คนปกติทั่วไปเลยนะ ผมนี่ไม่น่าเสียเวลามาเชื่อคุณเลยอะ
ก๊อฟเดี๋ยวก่อนสิก๊อฟก๊อฟฉันไม่ได้โกหกนะ
ทำไม นายยอมโกนหนวดแล้วอ่ะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพียงแต่ ข้าแค่อยากช่วยเหลือเจ้าบ้าง
ขอบคุณนะ
หลังจากวันนั้น ฉันก็ให้เขาอยู่ที่บ้านของฉัน เขาคอยช่วยฉันกวาดบ้านรดน้ำต้นไม้ คอยทำทุกอย่าง แล้วก็อยู่เคียงข้างฉัน จนฉัน เริ่มหลงรักเขาแล้วสิ แต่แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ต้องจบลง
ให้ข้าช่วยอะไรเจ้าไหม
ไม่เป็นไรอ่ะใกล้เสร็จแล้วรอแป๊บนะ ต้องก็ได้มั้ง เสร็จแล้ว นายทองคำ
ตั้งแต่วันนั้น เขาก็หายไป ไม่กลับมาอีก ฉันมักจะผ่านไปตามทาง ที่ที่เคยไปกับเขา
ข้ากลับมาที่ที่ข้าจากมา ข้าพยายามหาทางกลับไปหาเจ้า แต่ก็ไม่ได้เรื่อง ข้าปรารถนาที่จะได้พบเจ้าอีกครา ไม่ว่าภพภูมิหน้าจะมีจริงหรือไม่ ข้าหวังว่า ข้าและเจ้า จะได้พบกันอีกครา จาก ออกยาทองคำเอก
มันอาจจะเป็นความฝัน หรืออะไรก็ตาม ที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน แต่ฉันก็มักจะมานั่งที่สวนสาธารณะแห่งนี้ เพื่อรอใครบางคนอยู่เสมอ เพื่อหวังว่าจะได้พบเขาอีกครั้ง ฟ้าคืนนี้แสนเศร้าและเหงานัก เหมือนความรักของเราที่เลือนหาย
เคยสัญญาว่าจะรักไม่เสื่อมคลาย แต่กลับกลายเป็นเหมือน
ไม่ลืมกัน
ไม่ลืมกัน